ป่าเตือเจียงไฮ้ยิ่งนักกะลายเปิ้นว่าใจก็ต้องพอมาใจกันนะพ่อภาวะแม่มอนเปิ้นนางร่วมสร้างกอง หมดใส่คือมันนะเป็น
วันนี้ที่นี่ชุมชนบ้านป่าตึง หมู่ที่แปด ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ได้มีการจัดงานบุญประเพณีล้านนา การทำบุญตานไปหาแม่อุ้ยบาง จินดาธรรม อายุ เก้าสิบห้า ปี ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนับ หนึ่งร้อย วัน ชาวบ้านและญาติพี่น้องจากทั้งใกล้และไกลได้มาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปหาแม่อุ้ยบางกันอย่างคับคั่งและก็คึกคัก
มีตังใดมาฟังจ้อยฟังซอนะแม่อุ้ยเน้อ
ภาษาล้านนาที่ว่าปอยก็หมายถึงงานบุญประเพณี ที่มีผู้คนมาชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก ส่วนคำว่าข้าวสัง ก็หมายถึงเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับถวายพระสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชน
พี่น้องละพูนมาร่วมทำบุญเตือนเจียงไฮ้เจียงใหม่ มี ละนอ
นอกจากจะมีพิธีสวดหรือแสดงพระธรรมเทศนาแล้ว การจัดพิธี การตาน บุญข้าวสังนั่นก็จะทำเมื่อ เจ้าภาพมีความพร้อม ถ้าเทียบกับภาคกลาง ก็จะเป็นพิธีทำบุญร้อยวันคือผู้ตายนั่นเอง การจัด บุญปอยข้าวสัง เจ้าภาพจะเตรียมเครื่องปัจจัยไทยทานตามกุศลเจตนาและความเชื่อ ซึ่งนิยมจะทำบ้านจำลอง มีเครื่องใจครบถ้วนทั้งตีนอนสลีตีนอนหมอนมุ้ง ถ้วยไหตะไลปาก เสื้อผ้ารองเท้าแว่นหวี แล้วก็มีเครื่องบริโภคก็คือข้าวน้ำอาหาร ตลอดจนหมากเมี่ยงพลูบุรีต่างๆโดยครบถ้วน
น้อมไหวปิตาคุณนังกัมมดาคุณนังสัพพะปาปังกวินาสัน
เป็นที่น่าเสียดายประเพณีบางอย่างของท้องถิ่นกำลังจะถูก เลือนหายก็คือประเพณีปอยข้าวสังในล้านนา หรือภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ปอยข้าวสังก็คืองานทำบุญอุทิศ ส่วนกุศลไปไปหาผู้ตาย ที่มีลักษณะงาน รื่นเริง อยู่ตัว ก็คือมีมหรสพฉลองบอกว่าจะเป็นซอปื้นเมือง มาสมโภชในวันแต่งดา หรือวันเตรียมการถวายทานแด่พระสงฆ์ ประเพณีการทำบุญปอยข้าวสังตั้งแต่โบราณกาล เป็นต้นมาก็มีจุดประสงค์เพื่ออุทิศให้แก่คนตาย บุญกุศล ได้อุทิศไปหาบิดามารดาหรือว่าญาติ ผู้ล่วงลับไป คล้ายกับประเพณีบุญแจกข้าวของภาคอีสาน ลูกหลานกลัวว่าวิญญาณจะบ่มีความสุข ผู้ที่ยังอยู่เช่น เป็นจะเป็นวิถีสังคมและประเพณีของชาวพุทธทางเมืองเหนือล้านนาเฮา
ลุงเมตตา ตกเมื่อเจ้าว่าเป็นข้าเข้าง่ายตกเมื่อควายเป็นแผ่นพัน
วันนี้ทางเจ้าภาพ ได้สร้าง เรือสำเภาทองคำหรือทางภาคเหนือกำเมืองเฮาห้องว่า เรือสะเปาสะเปาคำนั่นเองนะครับคือแทนที่จะสร้างเงินน้อยนะครับแต่ว่าทางเจ้าภาพ ได้มีจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเรือสะเปาคำนะครับหวังที่จะเป็นเรือที่จะนำ ดวงวิญญาณของแม่อุ้ยบางจินดาธรรม ไปสู่พระนิพพานนั่นเอง
นี้ ละนอ น้องละนา
ในการทำเฮียนตาล ทำไมถึงมีสะเภาคำเนี่ย ทางทางภาคเหนือเรือสำเภานี่เนาะทางเหนือห้องสำเภาคำ นะเพราะว่าในธรรม ในในธรรมของเหนือล้านนาเขาเนี่ยก็จะมี <coughs> มีกล่าวถึงสะเปาคำเนี่ยเข้าสู่พระนิพพานนี่นะครับ อันนี้ก็คืออยากให้โยมแม่นะครับซึ่งโยมแม่เนี่ยเป็นคนสิ่งคนตาลแล้วมาอายุขัยถึงเก้าสิบห้าปีตลอดชีวิตขัยของท่านเนี่ยก็จะได้ สร้างคุณงามความดีมาตลอดนะครับครูบาเชื่อว่าคุณงามความดีที่แกมีการให้ทานรักษาศีลแล้วก็เข้าวัดเข้าวาภาวนาทุกอย่างเนี่ยก็จะ <coughs> เรือสำเภาเนี่ยจะนำสู่แก่เข้าสู่พระนิพพานพระนิพพานก็คือพ้นทุกข์จากอาสวะกิเลสทั้งปวงนะครับจะได้กับครูบาก็ขอเจริญพรเจริญ <coughs> ไปยังคณะสัตยาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทุกคนนะครับจงอนุโมทนาบุญร่วมกับครูบาโดยในครั้งนี้นะก็ขอเจริญพร
วันนี้เป็นวันดีสีใสล้ำเลิศเป็น
เราไปดูส่วนประกอบหรือองค์ประกอบของเฮือสะเปาคำ ที่ทางเจ้าภาพได้ สร้างเพื่ออุทิศถวายตานไปหาแม่อุ้ยบางจินดาธรรมกันกันเลยนะครับ ก็ทางในก็จะมีของใจ ของ ที่ของใจจำเป็นนะครับได้แก่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เอ่อเครื่องแต่งกาย สลีตีนอนนะครับนอกจากนั้นก็ยังมี ของใช้ต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นรองเท้า ถ้วยจานจ้อนนะครับขวดน้ำกาต้มน้ำกระติกน้ำห้อนเป็นต้นนะครับ
เพราะมันอิจฉาอยู่บ่ลืมบ่แล้วใจลูกสาวงามสามนางบางเอวมันมาเต้นกะเดียวมา
และวันนี้นะครับชาวบ้านก็ได้ มีโอกาสนะครับได้มีบุญมีกุศลนะครับที่ได้ใส่บาตรแด่เจ้าอาวาสวัดจากวัดถ้ำอาชาทองนะครับอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายซึ่ง ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลในวันนี้ตัวและก็ได้ขี่ม้ามา รับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนตัว
โตโพโตเทวานาคาราชาอินโตยมะกะปะ
เมื่อพร้อมแล้วนะครับในพิธีถวายตาน เฮือสะเปาคำนะครับปล่อยข้าวสังไปฮื้อแม่อุ้ยบางนะครับก็จะมีการไหว้พระสมทานศีลจากนั้นอาจารย์วัดนะครับก็จะกล่าวคำโอกาสถวาย เรือน เรือสะเปาสะเปาคำนะครับเมื่อจบแล้วก็จะถวายข้าวสังหรือว่าสังฆทานแด่พระสงฆ์ซึ่งเรียกรวมกันว่าปอยข้าวสังนั่นเองนะครับ
สิญญาและวลีตังคีรีปะปะเตอาสุเรมาโมติ
พิธีกรรมก็จะมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลอาราธนาธรรมแล้วก็ฟังธรรม เมื่อ พระเทศจบแล้วนะครับอาจารย์ก็จะทำพิธีขอสุมาโคตานนะครับจบแล้วก็ จะ เป็นพิธี โอกาสเว้นตานนะครับได้เริ่มจากการอัญเชิญเทวบุตรเทวดานะครับยอคุณพระรัตนตรัย ปรารภเหตุใน การร่วมทำบุญการอุทิศส่วนกุศล ซึ่งได้ระบุชื่อของบุคคลให้ถูกต้องชัดเจน จบแล้วก็จะอวยพรแก่เจ้าภาพนะครับจากนั้นจะถวายไทยทานแด่พระสงฆ์พระสงฆ์อนุโมทนาและก็ให้พรเป็นเสร็จพิธี
โอกาสะพันเตคาแดสัพพะเนืองเครื่องควการสหปริวารัง
การทำบุญปอยข้าวสังเจ้าภาพจะจัดหาเครื่อง ดนตรีพื้นเมืองมาแสดงในกลางวันหรือกลางคืนตัวนะครับแล้วก็จะนิยมจ้างจังซอนะครับมาแสดงในตอนกลางวันกลางคืนเพื่อต้อนรับเจ้าบ้านที่มาร่วมทำบุญ ห้องว่าปอยก็หมายถึงการงานรื่นเริงนั่นตัวนะครับ
ไปเอายายอดเอาพระสุเมธเป็นวันวิเศษดี งาม ก็วันนาอิงสักกาก็ได้ยุดคมดาบยุดการทำบาปจะเป็นพระอรหันต์ออกราฆ่าคนยังบะแหวปันตั้งนิ้วมือรวมกันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องคุลีมานฆ่าคนบะแหวปันพระเจ้าโผดตันกันในวันนี้เรา
โอ้ไหว้สาครับ